ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้า จะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมหมอภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพิจิกนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีพิจิกอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีพิจิกในดวงรายปักษ์ตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างเราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ <coughs> สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดาวอังคารถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณในช่วงนี้ก็โคจรตกในเรือนของกัมมะกัมมะแปลว่าหน้าที่การงานนั่นแปลความหมายว่าตอนนี้คุณก็จะ inner เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานมากกว่าเรื่องอื่นๆมากกว่าด้านอื่นๆแล้วก็ต้องถือว่าตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปดวงการงานของคุณจะปังมากเลยทีเดียวเพราะตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรมหาจักรก็แปลว่างานที่ยิ่งใหญ่งานที่มีโปรเจกต์หรือเม็ดเงินค่อนข้างสูงหรือมีกำลังซื้อค่อนข้างมากหรือคุณได้งานที่เป็นระดับ วงเงินค่อนข้างจะสูงทำมาค้าขายก็อาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับหรือทำธุรกิจการค้ามีการเซ็นสัญญาในวงเงินที่มากพองบประมาณที่ได้มาก็อาจจะมากนะครับคุณเป็นคนที่โชคดีที่จะมีโอกาสประมูลงานหรือได้งานที่เป็นงานบิ๊กโปรเจกต์ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ซึ่งคุณก็เอาเวลาทั้งหมดเนี่ยไปลงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน ช่วงนี้จึงทำให้คุณเนี่ยอาจจะเหนื่อยกับงานหน่อยเพราะคุณจะต้อง outdoor หรือประสานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานอยู่เรื่อยๆนั่นก็คือสิ่งที่ดีที่จะทำให้เรื่องของการงานของคุณในช่วงนี้ดีตามไปด้วยนะครับและถ้ามองถึงในเรื่องของการงานไม่ว่าคุณจะทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่ผู้ใหญ่ อาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่เหมาะสมให้ไปดูให้ไปทำงานหรือให้ไปรับผิดชอบในภารกิจสำคัญสำคัญตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันแต่ถ้าคุณทำอาชีพอิสระเช่นทำมาค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่งานของคุณในช่วงนี้ก็ต้องถือว่าไปได้สวยอาจจะมีเซอร์ไพรส์มีฟลุกฟลุกหรือมีโอกาสที่จะค้าขายได้ดิบได้ดีได้เงินได้ทองเข้ามาค่อนข้างเยอะในช่วงระยะเวลาดังกล่าวก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ต้องถือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ก็ต้องถือว่าดาวการงานของคุณไปได้สวยเลยทีเดียวก่อนหน้านี้อาจจะดูแล้วไม่โอเคไม่ว่าช่วงนี้คุณจะมีการขยับปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานใดๆก็แล้วแต่แต่ผมก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องดีเป็นโอกาสที่ดีอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ผลลัพธ์ที่ได้รับก็น่าจะทำให้คุณยิ้มออกได้นะครับอย่างแน่นอนฟันธงเลยนะครับ <coughs> ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้างถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เพราะตำแหน่งของดาวพฤหัสหรือดาวเจ้าเรือนการเงินยังโคจรเสียในเรือนอริอยู่ซึ่งคุณอาจจะหาเงินได้มากขึ้นแต่รายจ่ายก็มีมากขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหรือลูกของคุณที่ตอนนี้ตำแหน่งบุตรหรือลูกก็ไปตกอริแสดงว่าคุณอาจจะใช้จ่ายในเรื่องของการเงินมากหน่อยในช่วงนี้แต่ถ้าบางครอบครัวเกิดราศีพิจิกแต่ไม่มีบุตรไม่มีลูกก็อาจจะเป็นเรื่องของบริวารหรือลูกน้องที่ในตอนนี้คุณอาจจะต้อง support ในเรื่องการเงินให้กับบริวารหรือลูกน้องของคุณมากขึ้นเท่านั้นเอง <coughs> แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆที่คุณอาจจะต้องลงเงินหรือเม็ดเงินเข้าไปในช่วงระยะเวลานี้นะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่คุณ เอ่อมองไปถึงอนาคตมองไปถึงองค์ประกอบในภายภาคหน้าวันนี้อาจจะลงทุนมากหน่อยแต่ผลลัพธ์ที่ได้มามันก็จะได้มามากตามไปด้วยนั่นก็ถือว่าถ้ามองเป็นด้านนี้ถือว่าโอเคแต่ถ้าไม่ได้ลงทุนไม่ได้ทำธุรกิจไม่ได้ขยับขยายอะไรเลยการเงินตอนนี้คุณอาจจะจ่ายเยอะนะครับยังไงก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีเพราะการเงินของคุณยังเสียอย่างต่อเนื่องไปจนถึงเดือนเมษายนเลยทีเดียวนะครับเรามาดูในเรื่องของดวงความรักกันบ้างตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวศุกร์แต่ก็มีมฤตยูมาอยู่อาศัยตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วแต่ถ้ามองถึงดาวศุกร์ตัวนี้ ยังโคจรกอดกับดาวอังคารหรือดาวประจำตัวของคุณในเรือนกัมมะอยู่ถ้าคุณมีคู่มีแฟนในช่วงนี้ก็อาจจะช่วยเหลือกันไปกันมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจอาชีพการงานก็ยังถือว่ายังพอประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้อยู่ยังไม่น่ามีเหตุหรือมีประเด็นสำคัญที่ทำให้คุณเกิดความรู้สึกขัดแย้งกันอย่างรุนแรงยังไม่มีนะครับแต่ถ้าจะมีก็เป็นเรื่องคนอื่นๆมากกว่าที่อาจจะมีบุคคลอื่นๆเช่นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเข้ามาวุ่นวายในครอบครัวของคุณก็อาจจะเกิดความไม่ลงรอยความเข้าใจผิดกันไปแต่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเพราะถือว่าดาวประจำตัวของคุณกับดาวความรักก็ยังถือว่ายังกอดกันในเรือนชะตาที่ดีความสัมพันธ์ก็ยังน่าจะยังโอเคอยู่ยังไม่น่ามีเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นเรื่องขัดแย้งจนถึงขั้นขัดแย้งทะเลาะหรือเลิกกันไปนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดล่ะหรือคนที่ยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตหรือเริ่มที่จะเปิดใจเมื่อไม่นานมานี้ไม่แน่ครับในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในวงจรธุรกิจอาชีพการงานของคุณคุณอาจจะได้เจอในที่ทำงานจะได้เจอในสถานที่ใดที่หนึ่งที่การงานของคุณมันต้องจอยกันมันต้องพบกันหรือไม่ก็อาจจะมีโอกาสที่มีคนแนะนำให้คุณได้รู้จักนะครับก็อาจจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มีการเปิดใจกันหรือถ้าคุณคบหากับแฟนของคุณมาก่อนหน้านี้แล้วอาจจะมีเรื่องของอนาคตเกิดขึ้นวางแผนในการทำงานวางแผนในการทำธุรกิจวางแผนในการซื้อบ้านซื้อรถเหล่านี้เป็นต้นนั่นคือ ช่องทางที่ดีและก็โอกาสที่ดีที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวของคุณและคู่ครองของคุณยังไปได้อย่างราบรื่นถึงแม้จะมีดาวมฤตยูมาร่วมด้วยก็ยังไม่มีผลเสียอย่างไรเพราะดาวของประจำตัวกับดาวความรักของคุณก็ยังร่วมกันอยู่ในเรือนชะตาที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภพอจะมีไหมก็ต้องบอกก่อนว่าพอจะมีโอกาสเพราะว่าตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนโชคลาภคือดาวพุธยังโคจรตกในเรือนสุภะสุภะก็แปลว่าความสุขความเจริญผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแปลความหมายว่าถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชคก็จะได้จากการซื้อในต่างที่ต่างถิ่นในสถานที่ไกลๆแต่ถ้าไม่ชอบกับการเสี่ยงโชคคุณหวังจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนจะช่วยเหลือคุณในช่วงระยะเวลาดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในมิติใดมิติหนึ่งด้านใดด้านหนึ่งผมมั่นใจว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในดวงชะตาของคุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ไม่มีอิดมีออดหรือไม่มีเบรกมีอะไรก็พร้อมที่จะช่วยเหลือให้คุณได้สมหวังตามใจปรารถนาทุกประการเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพคิดว่าคงไม่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะดาวประจำตัวของคุณก็ยังอยู่ในเรือนชะตาที่ดีแต่เผอิญดาวอังคารหรือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกดันไปเล็งกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ขัดแย้งกันถ้าคุณจะมีปัญหาเรื่องเจ็บป่วยผ่าตัดนะครับมีโอกาสเป็นไปได้เลยในช่วงนี้ระวังหน่อยนะครับปัญหาของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกก็เป็นปัญหาเรื่องภูมิแพ้ปัญหาเรื่องขาเข่าปัญหาเรื่องกระดูกไทรอยด์เป็นต้นนั่นคือโรคประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกแต่ถ้าจะมีเหตุทำให้เกิดเรื่องไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเคราะห์อุบัติเหตุหรือแม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับยังไงดูแลตัวเองให้ดีแต่คิดว่าคงไม่น่าจะเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสหรือเป็นเรื่องรุนแรงแต่ประการใดก็ยังพอที่จะเอาอยู่ในสิ่งสิ่งนี้นะครับสิ่งที่น่าจะกังวลใจก็เป็นญาติผู้ใหญ่มากกว่าถ้าคุณมีญาติผู้ใหญ่ที่แก่เฒ่าแก่ชราหรือมีโรคประจำตัวช่วงนี้อาจจะมีโอกาสที่พวกท่านเหล่านั้นจะล้มป่วยเจ็บป่วยหรือต้องรักษาเนื้อรักษาตัวในโรงพยาบาลถ้ามีคุณต้องดูแลคนแก่คนเฒ่าคนหรือคนในครอบครัวอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาบานปลายลุกลามแต่อย่างใดนะครับฉะนั้นคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนทุกรายละเอียดท่านใดสนใจอยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบเจาะลึกทุกรายละเอียดติดต่อได้ที่หน้าปกความแม่นยำในระดับมืออาชีพนะครับเพราะผมทำอาชีพนี้มากว่า ยี่สิบ ปีนะครับมีประสบการณ์ในการทำนายนะครับในระดับมืออาชีพเลยทีเดียวและที่สำคัญแม่นยำชัดเจนผลงานการันตีนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะให้กำลังใจอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์แล้วก็รีโพสต์ด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ